ยายามเก็บมันไว้ใช่ไหมกินมันเก็บมัน เห็นไหมแก้วดูไบแก้วจีนแก้วอะไรฉันก็ซื้อมาวางแก้วฝรั่ง แล้วเผื่อเราแก่ตัวมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหยิบแก้วขึ้นมากินกาแฟเราจะได้รู้ว่าเนี่ยครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขที่จอร์เจีย ไม่ใช่จอร์แดนจอร์เจีย ฮานาโกะจอร์เจียค่ะ จอร์แดนไปเมื่อมา2 ปีที่แล้ว เริ่มใช้ชีวิตเที่ยวเยอะแล้วเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วไปเมืองจีนมานะคะไปซีอานมาแล้วก็ กลับมาก็ไปจอร์เจียแล้วก็อาทิตย์หน้าถ้าเป็นไปได้จะไปซาอุดิอาระเบียแล้วก็ ปลายปีจะไปโอมานแล้วก็ไปกรีซ จะไปอย่างเงี้ยค่ะอยากไปเที่ยวเพราะว่าอายุเยอะแล้ว แล้วก็ไปเที่ยวเนี้ย ไปจอร์เจียเที่ยวเนี้ยมีเหมือนแบบเราก็แบบขึ้นลงรถอ่ะมีขากึบนิดนึง เธอรู้ไหม มันทำให้เรารู้เลยว่าไอ้ขากรึบนิดนึงเนี่ยเราต้องเริ่มเที่ยวเราเริ่มต้องระวังตัวแล้ว อิจฉาแม่โธ่ไม่ต้องอิจฉาแม่เราเก็บเงินไว้ลูกเก็บเงินไว้ แก่ตัวมาจะได้มีชีวิตที่เรียบๆเธอดูนี่เสื้อตัวนี้คือเสื้อที่ซื้อมาแบบ ข้างถนนนะตัวหนึ่ง40-50 บาทเองนะ เนี่ยเสื้อยืดเนี่ยเสื้อตัวนี้คือใส่เดินที่จอร์เจียแล้วก็ใส่ขึ้นเครื่องกลับ เป็นอะไรไหมไม่เป็นไรเธอใส่ได้อบอุ่นใจใส่ได้อะไรก็แล้วแต่ถ้าหัวใจมีความสุขอะเราไม่ต้องไปมองอย่างอื่นเลย จริงไม่ต้องไปมองอย่างอื่นกินข้าวคลุกน้ำพริกปลาทูถ้าเรามีความสุขเราก็ไม่ต้องไปมองไข่ปลาคาเวียร์ไม่ต้องไปมอง ใช่ไหมเรากินปลาจ่อมอร่อยเราก็ไม่ต้องไปมองแบบโอ้โหปลา ซาบะย่างเกลือหรือว่าปลาอะไรแพงๆย่างเกลือไม่ต้องเราพอใจตรงไหนตรงนั้นมันคือความสุข ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ได้เธอรู้ไหมว่าเนี่ยคือที่ฉันพยายามพร่ำบอกทุกคนเนี่ย เธอรู้ไหมว่าเนี่ยเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เราใส่เบาๆอย่างเงี้ยพอเราไปเมืองนอกอะ หรือแก่ตัวมาเราไปเที่ยวไปอะไรเรามีเงินเที่ยวไง เรามีเงินเที่ยวเธอ หอกุเลาทอดอร่อยค่ะกุเลาแดดเดียวก็อร่อย แต่ต้องดีๆนะจัดอาหารการกินดีๆสมมติว่าปลากุเลาเค็มเนี่ยเราต้องไม่กินกับปลาร้าเค็ม เพราะว่ามันเค็มอยู่แล้ว ปลาร้าก็เค็มปลากุเลาก็เค็มมันจะเค็มสองเค็มเดี๋ยวไตไม่ดี เวลากินน่ะกินได้ปลาร้ากินได้กินปลาร้าก็กินผักสด กินปลาจืดไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ากินปลากุเลาเค็มอาจจะเป็นแกงส้มผัดผักคะกันไปอย่าให้มันเค็มทั้งหมด ถ้าเค็มทั้งหมดเดี๋ยวร่างกายไม่ดี โธ่หวัดดีพี่หน่อยค่ะ เธอเห็นไหมแล้วชีวิตแก่ตัวมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีความสุขได้ จริงโธ่ความสุขเนี่ยอะไรก็ได้ที่มันมีความสุข ขอบคุณค่ะแม่เห็นไหมเนี่ยบางคนก็ไม่รู้หรอก นี่ปลาร้าวันนี้ปลาร้าบองอันนี้ปลาเค็ม อันนี้เป็นเนื้อเค็มมาอีกเนื้อแดดเดียวมาอีกมันสามเกลือไม่ได้ เวลากินต้องเลือกต้องกินให้เป็นอร่อยให้เป็น มันจะได้สุขภาพดีด้วย เดี๋ยวตั้งใจว่าจะออกไปทำเล็บ ตั้งใจนะ ตั้งใจว่าจะออกไปทำเล็บเล็บมันยาวแล้วแล้วก็พรุ่งนี้มี2 plan คือเดี๋ยวนะพรุ่งนี้คือ พรุ่งนี้นะอาจจะไปย้อมผมย้อมคิ้วกับพี่ป้อมย้อมผมกับพี่ลุกซาลอนไปย้อมคิ้วกับพี่ป้อมวินิตปุญชัยศรี พรุ่งนี้ โอ้แล้วก็มันลืน17 18อาจจะนะอาจจะไปซาอุเพราะติดต่อกับภรรยาท่านทูตอยู่ ถ้าได้ไปซาอุจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง เมื่อกี้มีคนถามบอกว่าจอร์เจียกับโอมานอันไหนดี คือทุกประเทศมันดีเธอรู้ไหมฉันได้เข้าไปไหว้หลุมศพของแม่ชีนีโน่ด้วยนะ ที่เป็นแม่ชีที่เอาคริสต์ศาสนาคริสต์นิกายอะไรสักอย่างเนี่ย เอาเข้ามาไว้ในจอร์เจียเป็นคนแรกอะ แล้วเสร็จปุ๊บพอเข้าไปในโบสถ์เสร็จก็จะ มีหลุมศพของแม่ชีอยู่กับพื้น ฉันก็เข้าไปขอพลังตรงนั้น โอ้ยหวัดดีไมเวค่ะ โอ้ยหวัดดีนะคะคุณหนุ่มบอกคุณพี่ยังสวยเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะเธอ เข้าไป แล้วก็เข้าไปในโบสถ์ต่างๆ เป็นคริสตจักรเหมือนเราไปเที่ยววัดอ่ะเหมือนที่อยุธยาไปวัดพระแก้วไป วัดที่อยุธยาอะไรเงี้ยไปเที่ยวนี้ก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นนะ ดีมีความสุขเธอ บางร้านก็ ทัวร์ไทยก็ อีไกด์คนไทยใช่ไหมก็อีน้องป๊อปใช่ป่ะ กับคุณจินเจ้าของ CKT ทัวร์เนี่ยเขาก็ฝาก มามงมาม่าบะหมี่มาเฟียของพี่เป๊กสัญชัยมาม่าแล้วก็น้ำพริกต่างๆนานา ใส่เข้าไปแล้วเมื่อวานก็ไปกินร้านอาหารที่มีคนเต้นรำมีโชว์มีเต้นรำในร้านใกล้ๆโรงแรมใช่ไหม ห้ามเอาของอะไรเข้ามากินในร้านโดยเด็ดขาด คนไทยฟังไหม ไม่ฟังค่ะ ปลามาข้าวมาเสร็จปุ๊บเอากระปุกน้ำพริกควักกันใต้โต๊ะ เอากระปุกน้ำพริกควักใต้โต๊ะแล้วมาป้ายใส่ชามกันแล้วก็กินกับข้าวเปล่ากินกับปลากินกับเนื้อกัน สนุกสนานค่ะคนไทยเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ ในทัวร์นี้ก็คือเปิดคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตจากออฟสุพนัท พี่ออฟสุพนัทไปด้วยพี่ออฟ AF กระลอกน้อยไปด้วย แล้วก็สนุก ร้องเพลงกันคนนั้นคนนี้มาร้องเพลงกันสนุกสนุกบนเวทีสนุกมากแล้วก็ เป็นทัวร์ที่ ไม่ผู้ดี ทัวร์กระสู้ทัวร์แรด <laughs> คือเวลาก่อนไปจะบอกทุกคนเลยเอ้ยไปกับพี่อ้วนน่ะอย่าหวังความเรียบร้อยนะ แล้วมาอย่างเงี้ยมาเที่ยวมาปลดปล่อยนะมาปลดปล่อยไม่ต้องเรียบร้อย นะคะก็จะมีน้องที่เป็นทำงานอยู่ใน กระทรวงใหญ่เลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีท่านผู้พิพากษามาด้วยนะคะ ไปเที่ยวด้วยกัน นะคะแล้วก็จะมีมากมายหลายคนน่ะแต่พอไปเที่ยวด้วยกันกับแม่อ้วนเสร็จปุ๊บทุกคนเสมอภาคเลยนะนั่งหัวเราะกันสัมภาษณ์กันหัวเราะกันแล้วก็แบบพูดแบบว่าทะลึ่งหน่อยๆก็บางทีก็ไม่หน่อยนะก็มีเกินเลยเหมือนกันนะ แล้วก็สนุกสนานโอ้โห หัวเราะกันสนุกสนานร้องเพลงกัน สนุกเต้นกันบนไอ้นี่ไงบนรถกันสนุกมาก ใครอยากไปมั่งกับแม่อ้วน อ้วนรีเทิร์นซุปตาพาทัวร์ เขาตั้งชื่อทัวร์นะแต่ ตัวเองไม่เคยเรียกตัวเองเป็นซุปตานะ โอ้ยหวัดดีโอ้ยยานีให้ดอกไม้มาใช่ไหมขอบคุณนะเธอ ใครอยากจะมีอายุเยอะๆแล้วเนี่ยทำงานน้อยๆแล้วได้กินได้เที่ยวเยอะๆเก็บตังค์ตั้งแต่ตอนนี้นะ ในชีวิตต้องเก็บตังค์ตั้งแต่ตอนนี้เลย โธ่ เดี๋ยวจะออกไปไอ้นี่ดีกว่าไม่สระผม <laughs> ออกไปทำเล็บ อุ้ยเดี๋ยวไม่มีเวลาเธอ หวัดดีค่ะปัทมานะเวียงการอยากได้ผิวแบบแม่อ้วนโถใช้ครีมกระปุกทองของแม่อ้วนเลยรีเทิร์นเลยค่ะ หาซื้อได้ใน TikTok เลยค่ะ return_official เลยค่ะ แม่สวยมาก คนขับแท็กซี่บอกสวยมาก คนมีเอ้ยมันมีเรียกแท็กซี่นะ จากร้านที่เราไปสูบชีชากันนะกลับโรงแรมอ่ะ60 บาทเองอ่ะ นั่งกัน5 คนน่ะ จริงแท็กซี่แบบ60 บาทฉันอุ้ยทำไมแท็กซี่60 บาท60 บาท70 บาทเอง แต่ฉันไม่เคยให้แค่นั้นเลยนะ สมมติว่า60ฉันให้ไป10ให้ไป10เลย จริงเธอทำไมมันฉันก็ว่ามันถูกจริงๆว่าแล้วก็ความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะ ความปลอดภัยในแท็กซี่ค่อนข้างสูง แล้วก็เขาร้องเล่นเต้นรำกันแล้วก็มึงเต้นกูก็เต้น แล้วก็มีขึ้นไปที่บนเนินเขาขึ้นกระเช้าขึ้นไปใช่ไหมก็จะมีเขาเรียกว่า รูปปั้นของ เป็นผู้หญิงของจอร์เจียเป็นเหมือนพระแม่จอร์เจียอะไรทำนองอย่างเงี้ย ขึ้นไปบนเขาอะแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้ ก็จะมีคน บีบแอคโคเดียนน่ะ บีบหีบเพลงแอคโคเดียนอยู่ข้างบนน่ะ ใช่ไหมพูดถึงตรงนี้ก่อน หวัดดีนีน่าโธ่ รูปปั้นของ เจ้าแม่จอร์เจีย <laughs> เรียกอะไรก็เรียกไม่ค่อยถูกใช่ป่ะ มือขวาถือแก้วไวน์มือซ้ายถือแบบ อย่างเงี้ย มีดอ่ะ แล้วทีนี้ มันมีความหมายว่า ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยเราก็เป็นมิตรกันนะเราก็เป็นเพื่อนดื่มด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครมาไม่ดีเราก็สู้นะอะไรเงี้ยด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็พอขึ้นไปบนขึ้นกระเช้าขึ้นไปบนเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มี คนบีบแอคโคเดียนหีบเพลงอ่ะเพลงอะไรป่ะ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย แล้วพวกเรา10 กว่าคนก็ยืนร้องเพลงชาติไทยกันบนเขาที่ประเทศจอร์เจีย ฉันว่ามันเป็นความรู้สึกที่สนุกดีอ่ะสนุกสนุก ไปกับเด็กๆกันไปกับคุณออดี้เจ้าของ ออดี้กับคุณหมีภูเขาจะเป็นเจ้าของ โซออคลินิก ไปสนุกที่เบรกไปอ่ะมีความสุขมาก ไปกับผู้พิพากษาไปกับแม่แตนไปกันหลายคนไง โอ้ย ใครอยากไปเที่ยวกับฉันบ้างเนี่ย ปลายปีจะไปโอมานกันนะเธอ คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าโอมานมันสวยแค่ไหนอะ ที่ไปไม่อะไรนะอยากให้ทุกคนรู้ว่าโอมานสวยแค่ไหนอยากให้ไปเที่ยวโอมานกัน อุ้ยหน้าดีดีฉันอะ ขนาดตากแดดนะเนี่ย <laughs> ขนาดฉันตากแดดนะเนี่ย หวัดดีข้าวแรงค่ะ เมื่อกี้ปวดหัวตุบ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 เลยมันไม่ได้กินกาแฟนานตั้งแต่เมื่อวาน ตอนเช้าแล้วไม่ได้กินอ่ะ แล้วก็ขึ้นเครื่องบินมาใช่ไหมหลับบนเครื่องบิน มาจากสนามบินจอร์เจียใช่ไหมมาลงที่ สนามบินคาซัคสถาน แล้วก็บินกลับมา สุวรรณภูมิ ประมาณ10ชั่วโมง11ชั่วโมง มาต่อเครื่องบินกันสนุกสนุก วิ่งกันโอ้ยกระเทย วิ่งกันปั๊บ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 ขึ้นเครื่องบิน delay ไป5 ชั่วโมงเครื่องอะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ ฟันสวยฟันสวยหมอไอซ์เลยค่ะ บนเครื่องบิน บนเครื่องบินเอสตานานะแอร์เอสตานา เธอรู้ไหมว่า กระเป๋าอะที่เป็นของใช้แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรต่ออะไรอะ เป็นแบรนด์เนมแถมนะเธอ ฉันยังแอบตกใจหน่อยๆฮะจริงเหรออะไรเงี้ย เป็นไอ้นี่นะเธอเป็นแบรนด์เนมเดี๋ยวฉันหยิบให้ดู โอ้โหโชว์ไม่ได้อะสิเธอ มอชิโน่นะคะ คือ ไม่ใช่ของน่าเกลียดนะคะนี่คือหนูนี่คือเรื่องจริงเป็นมอชิโน่เธอ ฉันไม่ได้เก็บของเลยเนี่ย เป็นมอชิโน่นะเธอ ของแถมบนเครื่องบินนะเธอเอากระเป๋ามาทำนู่นทำนี้ได้เลย เนี่ย โถมีหวีไม้แอร์เอสตานาเลิศ สวย เลิศเป็นหวีไม้ค่ะ อันนี้อ๋ออันนี้ที่ใส่รองเท้า หมอมีสบู่ อันนี้ <laughs> ดูก่อน อ๋อที่มีที่อุดหู อันนี้เป็นอ๋อไปมีถุงเท้าด้วยเลิศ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  ถุงเท้าใส่บนเครื่อง อันนี้อะไรอ่ะเธออ๋อครีมทาผิวเลิศ <laughs> มอชิโน่นะเธอ แอร์เอสตาน่านะคะ เลิศเนาะเธอเดี๋ยวเอาไว้ใส่ของ ไปนี่ไปนั่น เดี๋ยว ค่อยๆเก็บของไป เลิศทุกอย่างเลิศทุกอย่างเลยเธอ สวอน เวลาเราไปไหนมาไหนนะ ถ้าอันไหนดีไม่ดีอ่ะเราจะบอกกล่าวติติงกันได้พูดได้ ด้วยความแบบเบาๆอ่ะ